นะครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นประเด็นของสังคมกำลังจับจ้องเหมือนกันนะครับ เรื่องราวของทาง เชื่อมจิต
อืม
น้องเชื่อมจิตนะครับ
น้องเชื่อมจิต
น้องเชื่อมจิตนะฮะคือล่าสุดเนี่ยนะฮะทางคุณพิชิตเนี่ยได้มีการสั่งพศ หรือว่าสำนักพุทธเนี่ยนะครับให้มีการตรวจสอบความเชื่อเรื่องของเด็กเชื่อมจิตเร่งทำความเข้าใจคำสอนที่ถูกต้องนะครับแล้วก็
สำนักพุทธ
แนะศรัทธาเนี่ยอย่าแกว่งด้วยนะครับ คือเรื่องราวของเด็กเชื่อมจิตนะครับที่สุราษฎร์ธานีเรียกว่ามีข้อหาต่างๆนานานะครับซึ่ง รู้สึกว่าทางฝั่งของคุณพิชิตชื่นบานนะครับท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับหรือพศให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเรื่องนี้นี่ถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก แต่กรณีนี้ไม่ใช่เรื่องแรกนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและรัฐธรรมนูญเนี่ยให้การคุ้มครองเรื่องสิทธิ์และความเชื่อของประชาชนและยังมีการระบุด้วยว่าหากเรื่องใดนะครับที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาให้สันนิษฐานว่ายังสามารถกระทำได้ ส่วนกรณีของเด็กเชื่อมจิตเนี่ยนะครับได้เดินทางมาถึงจุดความขัดแย้งของสังคมเบื้องต้นครับตนเองเนี่ยตรวจสอบข้อมูลในเรื่องนี้ทราบว่าฝ่ายครอบครัวของเด็กเนี่ยได้ดำเนินการฟ้องร้องและดำเนินคดีกับภาคเอกชนที่ไม่เห็นด้วยขณะที่กลุ่มเอกชนก็ไม่เห็นด้วยก็มีการร้องทุกข์กล่าวโทษที่กองปราบด้วยเหมือนกัน
อืม
นะฮะคุณพิชิตเองเนี่ยยังได้มีการเชิญผู้อำนวยการสำนักพุทธนะครับมาพูดคุยและได้มีการสั่งการนะครับให้ทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยนะฮะไปตรวจสอบความเชื่อที่มีการเผยแพร่สู่สาธารณะ และให้หาผู้ที่มีความรู้รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปทำความเข้าใจต่อสาธารณชนนะครับ คุณพิชิตยังบอกด้วยว่าเรื่องนี้นี่ทางผอ.สำนักพุทธเองเนี่ยรู้สึกหนักใจเพราะไม่ได้เกี่ยวกับสงฆ์ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์สามารถดำเนินการอะไรได้เร็วกว่านี้แต่ก็ได้มีการกำชับผอ.ไปแล้วนะครับบอกว่าต้องทำให้ประชาชนนั้นทราบความจริงว่าพระไตรปิฎกเนี่ยว่าไว้อย่างไรพระธรรมวินัยเนี่ยว่าไว้อย่างไรรวมถึงเรื่องของความเชื่อความศรัทธาต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ไม่มีการละเมิดกฎหมายบ้านเมืองคิดว่าอีกไม่นานนะครับสำนักพุทธเองเนี่ยจะสามารถสร้างความกระจ่างให้ประชาชนได้ส่วนการกระทำที่มีการกล่าวล่วงกาเหมือนกับมีการล่วงเกินกฎหมายบ้านเมืองนั้นเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับที่ต้องไปตรวจสอบกันอีกทีนะครับว่ามีการฉ้อโกงหรือไม่และมีการกระทำผิดพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2560 หรือไม่ ทางฝั่งของรัฐมนตรีพิชิตเองยังขอเรียกร้องนะครับบอกว่าถ้าเรายังศรัทธาในพุทธก็อย่าแกว่ง ถ้าศรัทธาไม่แกว่งก็ไม่มีปัญหาอะไรมีพระไตรปิฎกมีครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนกันมามากมายนะครับเนี่ยเอาลองฟังเสียงนะ
คุณพิชิตชื่นบาน
คุณพิชิตนะ
ไม่มีเสียงค่ะคุณ
มีไหม
มีแต่รัฐมนตรีท็อป
ไม่มีนะโอเคไม่เป็นไรทีเนี้ยเราแยกก่อนนะครับในมุมของสำนักพุทธเองเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเองได้มีโอกาสคุยกับทางฝั่งของ ผู้รู้กฎหมายหลากหลายจริงๆนะท่านคุณพิชิตเนี่ยรัฐมนตรีพิชิตเองก็เป็นนักกฎหมายนะก็เป็นนักกฎหมายนะครับท่านก็มีความรู้เรื่องกฎหมายแต่ทีเนี้ยในมุมของ
เป็นทนาย
กฎหมายของสงฆ์
อืม
กับกฎหมายอาญาของโลกภายนอกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองอันเนี่ยมันสามารถร่วมกันได้นะในการบริบทที่ดูว่ามีการเชื่อมโยงยังไงได้บ้างถ้ามีคนใดคนหนึ่งที่ไม่รู้กฎหมายของสงฆ์เลยเนี่ยแล้วจะเอากฎหมายอาญาอย่างเดียวเนี่ยมันไปไม่ได้ไง
อืม
มันก็ไปไม่ได้แต่ทีเนี้ยคือกฎหมายของสงฆ์เขาเปิดช่องไว้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าผอ.เองก็ต้องศึกษาตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ถูกไหมฮะผอ.สำนักพุทธเองอ่ะถือณวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นประชาชนคนไทยหลายคนบอกไม่สบายใจเลยกับสำนักพุทธเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมาบอกว่าออกเป็นเรื่องต้องเป็นเรื่องของสงฆ์กับเณรเท่านั้น
อืม
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ในประเทศไทยก็คงจะไม่มีใครที่จัดการเรื่องนี้ได้ เรื่องของการ เบี่ยงเบนหรือว่า ทำให้ศาสนาเนี่ยมันถูกบิดเบือนไปเพราะอะไรเพราะว่าณวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีเรื่องของในมุมของ ศาสนาพุทธที่อยู่ในพระสูตรกับพระไตรปิฎกถูกไหมฮะเพราะอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวกันมานานในฐานะเถรวาทแต่ในมุมกลับกันเนี่ยในมุมของ ครอบครัวเนี้ยนะฮะก็จะมีอีกมุมมองหนึ่งว่าจริงๆเขาก็ไปในทางเดียวนั่นแหละเพียงแต่ว่า
ค่ะ
บางอย่างมันไม่ใช่
อืม
บางอย่างมันไม่ใช่พอไม่ใช่เนี่ยพอนำเสนอแบบผิดๆไปเนี่ยมันก็เลยทำให้พุทธประวัติเองเนี่ยบิดเบือน
อืม
ถูกไหมฮะอย่างเช่นบอกว่าอนาคามีซึ่งเป็นผู้ที่จะไม่มาเกิดแล้ว
แล้วกลับมาเกิดใหม่
อยู่ดีๆเนี่ยลดชั้นมาเป็นชั้นพญานาคซึ่งต่างกันหลายชั้น
อ้าว ต่างกัน
แล้วจากชั้นพญานาคเสร็จปุ๊บมาเกิดเป็นคนแล้วบอกว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเนี่ย
มันก็
มาเกิด
อืม
ซึ่งไม่ใช่พระราหุล
อืม
ซึ่งพระราจริงๆพระเจ้ามี
ลูกคนเดียว
มีลูกคนเดียวคือพระราหู
ลูกคนเดียวคือพระราหุลมีพระองค์เดียวคือพระราหุล
อืม
ถูกไหมฮะยกเว้นก็คือจะไปอีกชาติหนึ่งก็คือเป็นชาติกันหาชาลี
อ่า
นั่นก็อีกชาติหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ทีนี้จะตอบว่ายังไงว่าเป็นใครล่ะ
อืม
แค่บอกว่าเป็นลูกอย่างเงี้ยคือถามว่าณวันนี้ พุทธประวัติมันก็เปลี่ยนไง
อืม
แล้วก็มีคนไปเชื่อ
อืม
ถูกไหมฮะมีคนไปเชื่อแล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่อันนี้เราพูดในมุมนี้ก่อนนะ
ค่ะ
เราพูดในมุมของศาสนาในมุมอะไรก่อน
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ชาวพุทธจะปล่อยให้เป็นแบบนี้เหรอ
อืม
ถูกไหมวันนี้ชาวพุทธจะปล่อยให้เป็นแบบนี้เหรอ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นผมเป็นคนที่ต้องออกมาต่อสู้เพื่อว่าเฮ้ยไม่ให้ศาสนาพุทธของเราเนี่ยมันถูกบิดเบือนไปเหรอ
อืม
เขาก็บอกมันไม่บิดเบือนมันเป็นอย่างนี้พระเจ้าอโศกจะไปเราจะไปตัดเราจะไปรู้ได้ยังไงไปพิสูจน์ได้ไงอันนั้นน่ะเขามีบันทึกเอาไว้อยู่แล้ว
ในไตรปิฎก
แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่เขาจารึกเอาไว้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่
อืม
บางอันมันไม่ใช่
อันนี้เหมือนมันการแต่งเรื่องขึ้นมา
คือแบบ คืออย่างเช่น พญานาคที่ชื่อว่าองค์เพชรเนี่ยองค์เพชร
เพชรยาว
นักคราอะไรเนี่ย จริงๆเนี่ยก็คือเป็นตำนาน
เป็นตำนานเรื่อง
ๆค่ะ
เป็นตำนานคือตำนานคือเหมือนกับเป็นตำนานน่ะก็
เล่า เรื่อง
ที่เรื่องเล่า
คือเป็นเรื่อง
เล่า
ขานต่อกันมา
เล่าเป็นเรื่องอะไรเงี้ยเป็นตำนาน
ซึ่งไม่มีใครเจอเคยเจอตัวจริง
แต่ว่าในมุมของพญานาคอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นพญามุจรินพุทธอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่ในพระ
อ่า ที่อยู่ใน พระ
พระ
ไตรปิฎก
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 นึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็เป็นมันเทียบกันไม่ได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาทำแบบนี้มันทำให้ พุทธศาสนาเนี่ยถูกบิดเบือนเหมือนกับประวัติศาสตร์ถูกบิดเบือนอันนี้คือสิ่งที่คนพุทธรับไม่ได้แต่ประเด็นคือสำนักสงฆ์
อืม สำนัก
ต้องสำนักพุทธ
อ่า
สำนักพุทธ ทำเรื่องอะไรเรื่องแค่ว่าสงฆ์กับเณรเหรอ
คือสำนักพุทธเนี่ยตอนนั้นตอนนู้นเลยที่ออกมาชี้แจงใช่ไหมสำนักพุทธชี้แจงทำนองเหมือนกับว่ามันอยู่นอกเหนืออำนาจเขาบอกว่าหนึ่งสำนักพุทธเนี่ยจะดูก็คือถ้ามันเกี่ยวข้องกับห่มจีวรคือพระสงฆ์กับเณรโดยตรงอันนี้อยู่ในอำนาจสองก็คือพอมันเป็นลัทธิความเชื่อเขาบอกว่า
อำนาจ ข่มจิ
สำนักพุทธไม่มีอำนาจในการที่จะไปเหมือนกับว่าไปบอกว่าเอ้ยคุณเชื่อนี้ไม่ถูกคุณเชื่อนั้นไม่ถูก
เขาตามของกฎหมายสงฆ์เนี่ยใช่ตามคือเป็นอย่างนั้นถูกแต่ว่า เขาเปิดโอกาสให้คุณนะสามารถดำเนินการไปแจ้งความตรวจสอบทำอะไรได้แต่คุณไม่ทำไง
ตรวจสอบ
คุณไม่ทำไง
คือ คนมองว่าคนมองเหมือนมุมพี่หนุ่มที่บอกว่าคือไอ้เรื่องลัทธิความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลใช่แต่ว่าไอ้การเอาข้อมูลที่มันอยู่ในพระไตรปิฎกหรือว่าเกี่ยวกับทางพุทธศาสนามาแล้วมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอันเนี้ยมันน่าจะเข้าข่ายที่สำนักพุทธควรจะตรวจสอบได้
สำนักพุทธสามารถแจ้งความได้สำนักพุทธสามารถแจ้งกับพระ
ดำเนินการเป็นเจ้าภาพเองได้
ให้คือนึกออกมาคือไม่ได้จำเป็นที่ต้องไปสั่งเขาไงแต่สำนักพุทธมีอำนาจในการที่จะแบบเชื่อมเรื่องได้แต่คือเขาไม่ได้ทำไง เขาก็จะบอกอันนู้นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวฟังทนายอนันต์ชัยพูดกับทางคุณอุ๋ยภาคภูมิหน่อยอ่ะลองฟังดูหน่อย
เขามาเปิดปากกับภาคภูมิ
แล้วใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยแล้วครับครบถ้วนสมบูรณ์
เข้าองค์ประกอบ
ก็ประกอบ
เยอะ กี่คนอะไรยังไงคุณนี่
จริง
คุยกันเลยนะ แล้วบังเอิญเนี่ยเรามีเบอร์ของทนายก็บอกว่าขอเบอร์ทนายหน่อยเดี๋ยวอยากจะคุยด้วย แล้วก็ผมก็เลยโทรไปคุยแล้วก็กับคนที่หลอกลวงเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์นะ
ๆอืม
มันกลัว
เนี้ยมาตั้งแต่รอบแรกๆเนาะแต่ว่าท้ายๆแล้วเราพยายามกล่อมว่าอี้ทำไงดีทำไงดีคือเขาก็ยังไม่ยอมจนมาตอนนี้แหละก็เลยเราก็เลย
อ่า อ่า ครับก็
เนี่ยคนปฏิบัติธรรมอ่ะเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่
บอกว่า ไม่อยากติดกัน
คุยกับเขาบ่อยๆขึ้นว่าคุณแม่มันไม่ใช่แล้วนะเรามีหลักการศาสนาหลักนี้เนี่ยมันไม่มีนะลูก
ชวนแกเลย
ใช่
ชวน
บอกว่าไอ้นั้นอ่ะขอมันผ่านไปแหละ แต่ไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่อง ของศาสนาบัลลัก
อ่า
ไม่มีการที่ว่าจะเป็นขบวนการไม่ใช่
ถูกต้อง
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวด้วย
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่ได้ทำเป็นขบวนการ
ใช่
ใช่
1,000,000%
ร่วมไม้ร่วมมือกัน
ร่วมไม้ร่วมมือกัน
ถูกตอนอ้อก็ชวนอี้คนก็มองว่าอี้มาทำอะไรมาหาเสียงเหรอเฮ้ยคุณวางเรื่องการเมืองลงก่อนตอนนี้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าพ่อค้า
อ้อมูลที่เป็นหนึ่ง
เนี่ยฮะมันก็มีประเด็นอะไรแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าในมุมสำนักพุทธเองเนี่ยนักกฎหมายที่มีความเชี่ยวชาญและมีความรู้เรื่องของ กฎหมายสงฆ์เนี่ยเขาก็ยืนยันว่ามันทำได้
อืม
อืม
เพียงแต่วันนี้สิ่งที่แบบ พอผอ.พูดออกมาเนี่ยอย่างท่านพิชิตมาบอกวันนี้อ๋อคุยกับผอ.แล้วเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย คือชาวพุทธก็ได้แต่ก้มหน้า
อืม
เนี่ยคือจะต้องทำยังไงอะในเมื่อ
อืม
จริงๆแล้วสำนักพุทธเองผอ.เองก็เป็นเงินภาษีพวกผมนะผมจ่ายไปเนี่ย
อืม
แล้วผมเป็นคนพุทธน่ะผมก็อยากจะเรียกร้องเหมือนกันไง
อืม
ถูกไหมฮะไม่งั้นก็ไม่ต้องมีหรอกสำนักพุทธมีทำไมก็ยุบไปสิ
อืม
ถ้าทำอะไรไม่ได้เลยจะทำได้แต่เรื่อง
ถ้าให้ประชาชนเป็นเจ้าภาพ
ใช่ไหมทำได้แต่เรื่องของสงฆ์กับเรื่องของเณรอย่างนี้เหรอเรื่องพระเรื่องเณรมันไม่ใช่ไง
อืม
ก็ต้องจัดการอ่ะผมบอกเลยเรื่องนี้
ตอนนี้ใครดูนะคะเป็นรองนายก
อ่ะ
เป็น
ใช่ไหมคะ
คุณพิชิตชื่นบาน
ก็นี่ไงคุณพิชิต
อ่
เป็นสำนัก
เนี่ยแหละ
า
นายกรัฐมนตรี
แต่เมื่อก่อนเนี้ยคือทางคุณแจ๋น
คุณแสน
รัฐมนตรีแจ๋นเมื่อก่อนนี้ถูกไหม
พงเพชรชุนละเอียด
ก็เปลี่ยนครม.เป็นเศรษฐา 1/1
อาจจะเพิ่งเปลี่ยนผ่าน
ก็เปลี่ยน ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกมี3คนไง
ใช่
ค่ะ
มีคุณเผาคุณน้ำแล้วก็คุณพิชิตแต่คุณพิชิตดูแลสำนักสงฆ์
อืม อ่า สำนักพุทธด้วย
สำนักพุทธ
ตามแต่ละกระทรวงก็มีรองดูแลกำกับควบคุมอีกที
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็จะเป็นอธิบดี
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้สำนักพุทธทำไม่ได้ ก็ปล่อยให้ประวัติศาสตร์หรือพุทธศาสนา มัวหมองกันไปแล้วกัน
อืม
ใครไปทำอ่ะเพราะต่อไปเนี่ยมันก็จะมี อาจารย์น้องคนที่สองอาจารย์น้องคนที่สามอาจารย์น้องคนที่สี่นะฮะ เพราะไม่มีใครทำอะไรได้
อืม
ก็ทำกันไปเป็นบรรทัดฐานขึ้นไปจะบอกว่า
น้องจุดๆไง
ฉันเป็นใครมาก็ได้ฉันเป็นอะไรมาก็ได้อะไรเงี้ยมันอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเข้าทรงทรงเจ้าเป็นเรื่องแบบอะไรอย่างนั้นนะ
อืม อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องของพุทธประวัติเป็นเรื่องของศาสนาพุทธ
ค่ะ อืม
ถูกไหมคือมันเป็นพุทธศาสนาโดยตรงเพราะฉะนั้นน่ะจะปล่อยให้มันถูกบิดเบือนอย่างนี้ไม่ได้จะไปเปรียบเทียบกับเรื่องราวที่เหมือนกับอ๋ออันนี้คือเขา อ้างตัวเองเป็น องค์พระอริยเมตไตรเป็นผู้วิเศษเป็นอะไรมันไม่เหมือนกัน
เป็นผู้วิเศษ
เพราะอย่างเรื่องนี้ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ว่าเด็กเนี่ยไปทำเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับพุทธเลยเนี่ยผมก็ไม่ยุ่งนะก็ปล่อยก็แล้วแต่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคนี่เรื่องหนึ่งของสำนักพุทธอีกเรื่องหนึ่งของพม.
ค่ะ
นะเมื่อวานเนี้ย
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เมื่อวานพม.ทางสุราษฎร์เองได้มีโอกาสลงไปนะครับคืออันเนี้ยก็เป็นสองมุมอีกมุมหนึ่งทางฝั่งของคุณพ่อคุณแม่ของทางน้องเนี่ยก็บอกว่าได้เชิญพม.ไปพม.บอกไม่ได้เชิญฉันแต่ฉันไปเอง
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วมันก็จะเกิดภาพนะฮะคือพม.บอกขออนุญาตถ่ายคลิปเอาไว้นะ ทางพ่อแม่ไม่อนุญาตแต่สุดท้าย
อืม
ได้มีการไลฟ์สดเองเลย
ค่ะ
แล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณชนเลย
อืม
ลักษณะคือพม.เนี่ยพยายามที่จะถามน้องบอกว่าเนี่ย กรรมฐานคืออะไรวิปัสสนาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่น้องตอบมาคือ การซูม
อืม
การซูม
เนี่ยก็เลยทำให้หลายคนก็งงว่าเอานี่แล้วยังไงอะ
อืม
ถูกไหมฮะ คือมันมีหลากหลายความคิดเห็นสุดท้ายก็กลายเป็นว่าทางฝั่งคุณแม่เองก็ได้มีการตอบโต้ทางฝั่งของพม.ไปนะก็มีการว่าทางพม.ไปก็ทำให้พม.เองเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักไปเหมือนกันสุดท้ายล่าสุดพม.ก็ต้องพึ่งอำนาจศาล
ตอบแทน ค่ะ
ในการที่จะขอตัวแยกตัวเด็กออกมาเพื่อมาสอบถามเองเพราะตอนนี้แม่เขาไม่ยอมพ่อแม่เขาไม่ยอม
เหมือนพมบอกว่าวันนั้นจริงๆตั้งใจอ่ะอยากจะคุยกับเด็กตามลำพังเพราะวันนั้นเนี่ย
ใช่แต่เขาไม่ยอม
คือไปทั้งพมสหวิชาคือไปตามกฎหมายทุกอย่างที่จะสามารถคุยกับเด็กได้แต่ว่าทางครอบครัวก็คือไม่ยอมให้เด็กได้คุยกับเจ้าหน้าที่ตามลำพังเลย อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือผมว่าทางท่านพิชิตเองเนี่ยอาจจะหลงประเด็นสักนิดหนึ่งด้วยนะเพราะว่าตอนที่บีบอกว่ามีการตรวจสอบและมีการฟ้องร้องภาคเอกชนเนี่ยเขาฟ้องร้องผมเนี่ยแหละแล้วก็ฟ้องร้องในมุมของช่อง3ด้วย
ค่ะ
นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้ก็ฟ้องเนี่ยคือ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
การฟ้องทางเราเนี่ยเป็นเรื่องอีกอันหนึ่งว่าเราไปหมิ่นประมาทเขาไปอะไรของต่างๆนานา
หมิ่นประมาท โดยการโฆษณาใช่ไหมคะ
มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่อันเนี้ยมันคือเรื่องของศาสนาโดยตรงที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยมันต้องแยกประเด็นออก
อืม
ถูกไหมฮะเขาไม่ได้มาฟ้องเราเรื่องศาสนานะ
ฟ้องเรื่องที่ว่าเอาภาพไปใช้แล้วก็เหมือนไปบิดเบือนทำให้เขาแบบชื่อเสียง
ไปบิดเบือนความจริง
หาว่าอย่างงู้นอย่างนี้หาว่าเราไปลงว่าแบบเขาเป็นพุทธเจ้าจริงๆแล้วมีคนพูดมาแบบนี้
เสื่อมเสียเออ อ่า อืม
แล้วก็มีภาพของเขาเองที่มีการปรากฏว่าเขานั่งอยู่แล้วอยู่ใต้ไม่ใช่
ที่ทำเป็นภาพ นาคปรกป่ะ
อยู่ใต้นาคปลก
อืม
ซึ่งก็มีแค่ พระองค์เดียวก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่ที่นั่งอยู่ตรงหน้า
ก็เลยทำให้คนเข้าใจว่าเขาอ่ะบอกเขาเป็นพระพุทธเจ้าเราก็พาดหัวแบบนั้นแต่ข้างในเนี่ยไม่ได้พูดแบบนั้นเลย
อืม อ่า
มันก็มีหลักฐานทุกสิ่งอย่างช่องอื่นๆก็มีการลง
ค่ะ
เรามีทั้งหมดมีหลักฐานเก็บไว้ทั้งหมด
อืมอืม
นั่นคือประเด็นที่เขามาฟ้องเรา
ฟ้องอืม
ถูกไหมฮะแต่เราก็เป็นสื่อเรานำเสนอเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน
ข้อเท็จจริง
แต่ในมุมกลับกันคือถ้าไม่เชื่อเราบอกว่าอ๋อมีการฟ้องร้องกันอยู่อาจจะไม่ใช่คนละเรื่อง
คนละประเด็นกันอืม
แต่อันเนี้ยเรากำลังพูดว่าสำนักพุทธต้องจัดการในการอย่าทำให้ศาสนาเนี่ยบิดเบี้ยว
อืม
ถ้าจะบอกว่ามีสำนักพุทธดูแลแค่สงฆ์กับดูแลแค่เณรจะมีทำไมเล่า
<laughs> เจ้าคณะอำเภอก็ดูแลได้
จ้ะ
ทำไมอ่ะ เนี่ย ประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้แหละส่วนพม.ก็เดี๋ยวว่ากัน นะว่าตกลงคือตอนนี้เขาก็ยื่นศาลแล้ว
อืม
นะครับยื่นอัยการการยื่นศาลแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะต้องย้อนกลับมาแล้วก็ต้องนำตัวเด็กมาถ้าไม่ยอมก็
อืม
คงจะเป็นประเด็นเรื่องของอาญาครับอีก
อืมแต่ว่าทางนายอนันต์ชัยก็คงไม่ยอมเหมือนกันเพราะเขาก็ยื่นเรื่องเดินหน้าแล้ว
เขาไม่ยอมอยู่แล้วแต่ทั้งนั้นก็ ต้องจะแจ้งความแล้วก็จะฟ้องทุกๆคน
ทุกคนค่ะ
ที่เข้ามาพูดอย่างนี้เราก็ยินดีนะเราก็พยายามที่จะต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องให้กับทางศาสนาพุทธอยู่แล้ว
ก็ไปถ้าอย่างนั้นก็ถ้าขึ้นสู่กระบวนการศาลอันเนี้ยมันก็จะได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงกันไปตรงนั้นเลยมันจะยิ่งชัดเจน
ใช่ดีเลยเนี่ยก็ พี่บอกเลยพี่อ่ะเขาฟ้องพี่โอเคมากนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นสู่กระบวนการมันจะได้ชี้ชัดกันเลยว่าจะเอายังไง
อืม
อืม
ก็วันนี้ผมก็ประกาศแล้วผมบอกเลยบอกว่า ผมไม่ได้กลัวคุณเลย
อืม
อืม
ผมไม่ได้กลัวคุณเลยผมอ่ะผ่านอาจารย์ออสมาแล้ว ผมผ่านอาจารย์ออสมาแล้ววันนั้นผมไม่กลัวคุณเลย
happy ending แล้วด้วยนะอาจารย์ออสเนี่ย
ใช่ผมบอกให้นะผมอ่ะ พี่อ่ะเวลาฟ้องอาจารย์ออสเนี่ยพี่บอกเลยว่า จริงๆมันเป็นการคุณรู้จักกันแล้วอาจารย์เนี่ยก็คือเป็นแกก็เป็นแบบ
ค่ะ
แกก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะแกเป็นคนโอเคนะจริงๆ
อืม
อืม
แกเป็นคนโอเคมากนะอาจารย์ออสอ่ะแต่ว่าพอเวลาที่มันมีปัญหากันเนี่ย
อ่า
ก็มันก็ต้องต่อสู้กันโอ้โหที่บอกผ่านอาจารย์ออสมาแล้วเพราะเราสู้กัน2 ปี 3 ปีนะกับอาจารย์ออสอ่ะ
ใช่นานมากอืม
แบบก็อยู่อย่างเงี้ยกัน2 ปี 3 ปีจนกระทั่งวันนี้มันจบแยกย้ายกันไปอาจารย์ออสน่ารักมากบอกพี่ว่าไงบอกว่าผมจะบอกให้ทนายความของเขาโทรมาปรึกษาผมด้วย
อื
อืม
ม
แล้วผมพร้อมเป็นพยานให้เขาบอกงี้เลย
อืม
นะนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะ